ไปสิ ปลาจะขึ้นในช่วงนั้น
ตีตรงๆไปดินะน้อง
ปลาขึ้นไกลนะดูระยะปลาขึ้นไกล ตัวนั้นบอลผมตกเลยแต่นั้น
มา
ไม่ได้ตัวเป็นโล เบ็ดไทย
เนี่ย
ตะเกียบเหรอตอนที่มาไหน
เห็นเขาทอดแหมั่งอะไรมั่งประโคมเลย
โลกว่าใช่มั้งคันไฟไผ่ถึงกับ มิดน้ำ
อันนี้มันก็ลอกไม่ดีแล้วดิพิษคิวยุดตลอดเลย
ไปกว ไว้กำมาสาม
5 กรัมมั้งหัวจะรวด
ถึงด้วย5 กรัม
ถึง
เบ็ดกี่ตัวเบ็ดตัวเดียวอ่ะเบ็ดสองตัวเบ็ดสองห่อสองตัว
น้อยอันใหญ่อัน
โอ้ย สายหวานเลยเนี่ย
สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชม FC แล้วก็ผู้ติดตามทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มานั่งตกปลาเหมือนเดิมครับผม วันนี้ย้ายหน้ามาลงข้างล่าง หน้านู่นเขา <laughs> พวกเข้าเต็มเลย <laughs> บอกแล้วพิษคิวเลยอย่าดัง ไม่เป็นไรครับลอง ใหม่ไหมหน้าไหมดูที จะมีเหตุหรือไม่ นี่
แล้วไล่ออกไปให้
อะไร
ฉันไล่ออกไปให้
เอาไส้เดือนมาดูจะตีไส้เดือนเลย พี่กุ๊กกลับแล้วนะ
อย่าถามสองคนไอ้บอสเป็นใคร
ขอไว้สัก 2-3 ตัวก็ดีนะ
กูเสร็จเดือนกันเลยเหรอวะ
บอส
ชั่วโมงไหมมั้งถึงป่ะไม่รู้
เดี๋ยวเอาไส้เดือนลงสักลังนะครับ ตีไปใกล้ๆกันนี่แหละ มันจะมีแง่อยู่ในตรงนี้นี่เคยตีมันติดอยู่เหมือนกันนะนี่
ก็รอตอนนี้ละกูอะ รอรถผมนี่แหละ
เราเหมือนรอดทีเนาะ
เอ๊ะไปแล้วนะ
โยนมาสิ โยนลงน้ำอย่างนี้จะโยนกลับให้
เดี๋ยวมาสิ แมวแตก
เจ็บเลาะไปเนาะ แม่มาม่าก็มีต้มเราสักเดียว
เอ๊ะ กินไส้เดือนวะ เหมือนลงปุ๊บเอาเลยนะ
เอ๊ะกินแล้ว
ไม่โดนวะ
ทางกอไม้ใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะ ปลายไหม
ไม่ใช่ปลาเมื่อกี้สายมันวิ่งขึ้นไง
ก็ใช่ไง
เออ
ลงปุ๊บเอาเลยนะ
ช้าห้องช้าห้อง
กดแล้วมั้งกดแล้วมั้ง
เอาไม่ก่อสายอะ
กินไส้เดือนนะครับกินเร็วมาก ลงไปปุ๊บเอาเลย โอ้ยวัดไม่โดนละ
มันนี่แหละจังหวะนี่แหละ มันต้องหาจังหวะ ถ้าตอดปึ๊บบางทีมันไม่ได้นะ น่าจะเป็นปลาสีขาวชอบตอด
ใช่มั้ง ข่าวที่เก็ตไอ้สีชมพูไว้หน่อยอ่ะ
ถ้าเป็นปลานิลมัน
ลาก
ปึ๊กปึ๊กไปเลยนะ
ครับรอลุ้นครับผม โอ้ย ไม่โดนว่ะ
เบิร์ดไปแล้วไปแล้ว
เฮ้เซียนเบิร์ดได้ลูกปลา หรือว่า กินแล้วนี่
เออเอาดิ ขอหาตัว โดนแล้วโดนแล้ว
โอ้ต่อ โอ้ย
ตึง ไม่ตึงแม่งก็ไม่รู้อีก ว่าอย่างงี้
เอาอีกแล้ว
ต่อต่อ ต่อสิลองดิ หามือมั้ย
ไม่ดึงว่ะ ไม่ดึงอ่ะ ปล่อยแล้วมั้ง ลายเถอะวะ เอาตัวยากเถอะวะ หน้านี่กินไส้เดือนจริงๆ เอ๊ะฮะ คืออะไร ไม่เจอละกินย้อนไง
ย้อนหรือมดเอ้ย
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะหน้าดินอันนั้นเอา
อยู่ยัง
เอาแล้ว หน้าดินก็เอา เอาโดนวะมด
ไปตึกเลยแก
โดน
เฮ้ยคันซ้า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 ยกิน
เฮ้
คันซ้ายกิน
รู้สึกวุ่นวายแล้ว
คันซ้ายผ่าย้อนไปเลย
ไม่เอาแล้วล่ะ เกมมันย้อนมานะหมอ
ป่าไม่ได้โดนนะเมื่อกี้
ฮะ เฮ้ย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 ฝูงเข้า <laughs> มีได้ลุ้นว่ะ ได้ไหม เพี้ยน
เออเพี้ยนอ่างเลย
ขามือแท้นะมด ย้อนทรายแล้วกินนะ กำลังเอาไง อ๋อเราค่อยๆก่อสืบงั้นนะมันจะตามจุ๊บนะ
เออ
อ๋อเราต้องใจจดใจจ่อเฝ้าเลย
เฝ้าหวยคันเดียววันนี้นะ
อ๋อ ถ้าสองคันเราก็ไม่นั่นนะเนาะไม่ทันเออ
ไม่ทันไม่ทัน ของเขาสองคันสามคันนะเราโหไม่ไหวเต็นเยอะตั้งใจ เมื่อวานนะคันเดียวได้เกือบ กี่ตัว50ตัวเลยมั้ง ได้ตั้ง5-6 โลเมื่อวานตัวละ2 โลได้ตัวละโล
เอ๊ะอันนี้เอาวะ
2 โลเฮ้ย สายกิน
ไม่รู้ปลาอะไร เข้าสองรอบแล้วนี่อันนี้นี่ ยังไม่ได้เปลี่ยนเหยื่อสักทีด้วยไม่ใช่นี่
ยัง อยู่ไหม
อยู่นะ ไม่น่าอยู่อ่ะหรือไงอยู่ โอ้ยระดับลงต้องเบ็ดไทยโอ้ นี่เอามา <laughs> อะไรนะ
อยู่
ฮะ
อยู่
อยู่
มันอยู่เฮ้ยอยู่
โอ้ไม่อยู่อ่ะเนี่ย
น้อยละ
อะไร โอ้ป่านี่นี่นะ ตอดดีสเด็ดสะเดาอ่ะ นี่ไม่อยู่อ่ะ
น่าจะอยู่แล้วล่ะ
ไม่ส่วนมือเลยล่ะ
เฮ้ยอยู่ เปล่า
น่าอยู่ว่ะ <laughs> มีน้ำโอ้ยอะไรไม่รู้ต่อโอ้ตาย มายัง
ไหวก็ไปใหญ่เอาแล้วอยู่แล้ว เรียบร้อย ตะเพียนหางแดง แล้วคราวฝูงนี้ก็เปิด
ขอเป็นปลาวัดให้โดนเถอะ มันอยู่นั่นแหละ นี่
เฮ้ยไปดี
<laughs> เอาใส่สวยอยู่
สู้เบ็ดอยู่
เออ นี่
เดี๋ยวเราไปชน
เวลานั่งเฝ้ามันก็ไม่เอานะเวลาลุก ยืนดูห่างๆเอาที เองมันเอาแล้วนะ
ไม่อยู่
ไม่อยู่อีกอะ โอ้โห
สองตึกแล้วอ่ะ
ยากเนาะ ฮะ
สองตึกแล้ว
เออ หลายรอบแล้วนี่อันนี้เนี่ยมันคืออะไรวะ แปลกใจ โดนมั้ย ไม่รู้สึกเลยล่ะ
น้อยจัด
เออไม่ใช่อะไม่โดนแต่มันโอ้โหเข้าอยู่ตลอดอะ
เอาปลานิลก็ เอา โอ้โห
หมดฝอยแล้วโอ้โหไม่ทัน้
โอ ไปแล้วนะ
เออ ไม่ทันนะเห็นเลยนะฟืดมันนะ โดนมั้ย
ไม่โดน
ไม่โดน <laughs> โอ้ยักวะ
อะไรวะ ซ้ายก่อซ้าย
ก่อซ้ายก่อยกซ้าย
ก่อซ้ายตึงก่อ
เอาไปนั่น เทิร์นไว้ ถ้ามันกระตุกเอาเลยนะวัดแรงๆเร็ว
ต้องหาจังหวะเอาปลาเนี่ยเฮ้ย กลางบอกว่ากลางอยู่กลาง
มันกลางก็เอาเอง
เอง
เฮ้ยซ้ายซ้ายขวาขวา
เออมันกินอยู่
เองไปแล้วนะ
ไม่ใช่เขาก่อทราย
ไส้เดือนทั้งนั้นเลย
อยู่มันน่ะล่ะ มันกินอยู่นะ
ทำไมบอกเลย
ไม่มาวะ กี้มันกระตึกไปหน่อยนะส่วนเลยนะนี่ มันต่ออะไรก็รุดนี่ นั่นไง ไงบ้านมาวัดโชว์เลยครับ
แล้ว
ได้ติดอยู่นะ
รู้แล้วมันเอาอะไรแล้วอยู่หมดอะ
ไส้เดือนทั้งนั้นแหละ มาเลยเดินถอยหลังเดี๋ยวจะหลุด นี่ ซะ
เนี่ย
กับเฮ้ย
เรียนสวยซะด้วย
เฮ้ย มาจะขายของมาได้เลยวะ นั่งกันทั้งเย็นได้แค่สองตัว นะ เอากันนะ โอ้ยมันปล่อย วัดตอนปล่อย ถือคันมาเลยดูสิ น่ะไงก็ไม่โดนนะ โอ้ย ไม่โดน อะไรวะนะ ขนาดถือแบบซับเลยนะนี่ เฮ้ยกินอยู่นะยังกินอยู่
กินน้ำย้อนหมา
เอ็งไปแล้วเร็ว อุ้ย หืม ป่าอะไรเอ็ง
ไม่รู้
อุ้ยเป็นคืนน้ำมาเลยเดินถอย
โอ้โอ้
เฮ้ยเอ็งถอยสิเร็วจะผ่านกัน มาเร็วถอย <laughs> หูลูก ปลาอะไรไปถอยไปอีกถอยไป เออ
โอ้
<laughs>
ว้า
วาง เฮ้ยปลาแบบนั้นนะปลาอะไรวะ
ปลายังที่คนนั้นให้
จับโชว์
อ้วนสวยดีด้วยนะ
เออไม่รู้ปลาอะไรใครรู้บอกด้วยไม่รู้พันปลาครับนี่ จับ
เฮ้ย
ตรงตะกร้ออันนึง แล้วก็จับห่าง เฮ้ย ชะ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 นี่ เด นี่ไง ใครรู้ปลาอะไรบอกด้วยเด้อไม่รู้จักพัน แจ๋ว <laughs> เอาวะเองเออนะเอาสักทีดูนะโดน หมอ
โดน
นั่นไง ไม่รู้ปลาอะไร
ตะเพียนน้อยใช่ไหม
ไอ้ตะเพียนน้อยก็ปลาสร้อย
โอ้
ปลาสร้อยมันกินไส้เดือน <laughs> ลูกปลานิล
ลูกปลาพันปลาโอ้ย
เอา มาแล้วก็เอาไปก่อน ย้อนเลยนะโน่นนะ โอ้
ถึงไม่เองเองว่ามัวได้ดูนี่
เสานี่โยก โอ้
ตาย
<laughs> เบ็ดไส้เดือนเอาเลย ยังไม่หมดตัวแล้วก็ลงไปซิ ไม่โดนวะ มาดูผลงานกันครับผม
เดียวที่นี้เหรอ
พอได้อยู่
เอา
พอได้ครับ เอาเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนที่ ก็
ถือว่าได้อยู่
สาม สี่ ห้า หก ก็มีทั้งน้องๆมาช่วยตก มีทั้งเจ๊สายก็มานั่งรวมด้วยนะครับ อ่ะ ยังไงแล้วก็หมานครับผม แป๊บเดียว ชั่วโมงหน่อยๆ ไปครับผม วันนี้ก็ต้องขอตัวลากลับบ้านก่อนนะครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม